ทุกข์เพราะจิตแต่งสุขเพราะจิตปรุง เมื่อสามารถที่จะนำการปรุงการแต่งออกไปเสียได้ก็จะพบความสุขอย่างแท้จริง โดยปกติแล้วจิตนั้นมักวิ่งอยู่ในสามร่อง คือร่องในอดีตที่ผ่านมาร่องในปัจจุบันและร่องในอนาคต จิตวิ่งอยู่ในสามร่องนี้โดยที่มีความไม่รู้ไม่เห็น เป็น ผู้นำทาง เมื่อมีความไม่รู้ไม่เห็นเป็นเครื่องนำทาง จิตจึงวิ่งไป มาอย่างไม่จบไม่สิ้นบางทีก็จมอยู่กับอารมณ์ในอดีตที่ผ่านมาจนหาทางออกไม่เจอว้าวุ่น วนเวียนอยู่อย่างไม่จบไม่สิ้น บางทีก็ หลงอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายณปัจจุบัน บางคราวก็กังวลถึง สิ่งที่ยังไม่เกิด คาดคะเนกังวลแต่ในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง จิตนั้นวิ่งอยู่กับอดีตปัจจุบันและอนาคตโดยที่ มีความไม่รู้ไม่เห็นนั้นเป็นเครื่องนำหน้าอย่างนี้ก็จะวนเวียนอย่างนี้ไป อย่างไม่มีที่สิ้นสุด การศึกษาธรรมะและน้อมนำธรรมะมาปฏิบัติก็คือ ทำให้จิตนั้นไม่หลงกับอารมณ์อดีตที่เกิดขึ้น ไม่หลงกับอารมณ์ปัจจุบันที่กระทบสัมผัสอยู่และไม่หลงวิตกกังวลถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่เห็นอารมณ์เห็นความรู้สึกเห็นความนึกคิดที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้และก็ปล่อยวางทุกอารมณ์โดยไม่ ไปยึดถืออารมณ์ใดเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกหรือความนึกคิดก็ตาม เป็นแต่เพียงสภาวะแห่งการคิดเกิดดับเปลี่ยนแปลงไม่คงที่ยึดถือเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของเราเอาเป็นสิ่งที่จริงจังไม่ได้เพราะว่าเป็นเหมือนกับคลื่นที่พัดมาแล้วก็ผ่านไป เหมือนกับกระแสลมที่พัดมาแล้วก็ผ่านไปอย่างนี้เท่านั้นการเห็นอารมณ์ความรู้สึกความนึกคิดที่เกิดขึ้น แล้วก็ปล่อยวางไปอย่างนี้ก็จะทำให้จิตนั้นหายหลง ทำให้จิตนั้นมีการรู้เห็นขึ้นมา จึงเป็นสิ่งที่มีแสงสว่างคือมีธรรมะนำทางจะทำให้จิตนั้นหายหลงแล้วก็เกิดความสว่างพ้นจากการปรุงแต่งด้วยความไม่รู้นั้นได้ เมื่อพ้นจากการปรุงแต่ง ด้วยความไม่รู้แล้วนั้นจิตใจก็จะเป็นอิสระ ปราศจากสิ่งชักจูง ให้จิตนั้นลุ่มหลงในอารมณ์ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตต่อไป เมื่อจิตนั้น ถูก นำพาด้วยแสงสว่างคือการเห็นกับการรู้ความจริงอย่างนี้ ก็จะทำให้จิตนั้นหลุดพ้นไปจากความหลง อารมณ์หลงความคิด ในอดีตปัจจุบันและสิ่งที่ยังมาไม่ถึง จึงกลายเป็นจิตใจที่อิสระมีแสงสว่างมีธรรมะนำทางอย่างแท้จริง